สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องยายไหมกินแซ่บค่ะ มื้อนี้ฝนฟ้าก็ตกหมดมื้อเนาะค่ะ ไปหากินหยังบ่ได้ ยายไหมก็สิพามาต้มมาม่าจ้า
Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her.
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องยายไหมกินแซ่บ บรรยากาศแบบนี้ต้องกินร้อนๆค่ะต้มมาม่า เพราะว่าออกไปไสบ่ได้ กินต้มมาม่าจ้ะฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนพายุเข้าอุดร ไฟก็ดับเพิ่งสิติดตอนนั้น ร้อนๆเลยจ้ามาใส่ลูกชิ้นเนื้อด้วยค่ะใส่ผักคะน้าโอ้ยตากฝนมามื้อเช้าพี่น้องมื้อแลงนี้ได้ตากไปอีกอืมใส่บักพริกหลายลงคอดีแท้มันหนาวแหมมันร้อนหลายมื้อว่าแล้วว่ะมาก็มาเป็นตาย้านลมคักลมว่ามันหมุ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 นต้นไม้บ้านยายไหมต้นใหญ่ๆหักดีบ่หักมาทางเรือนสังกะสีสังกะเสอเปิดวาบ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 บ่แม่นสังกะสีเรือนเดะสังกะสีนำเล้านำหยังมันเก่ามันโดนทั้งร้อนทั้งเผ็ด <laughs> รู้ว่าสิออกไปไสบ่ได้มื้อนี้เลยพกลูกชิ้นมานำเพราะว่าถ้าสั่งมันก็ยากฝนมันตกต้มมาม่าดีแล้วนานๆกินทีก็แซ่บต้มใหม่ๆร้อนเด้กินยากเด้พอดีซื้อลูกชิ้นไปไว้ให้หลานใส่ต้มมาม่าก็เลยได้เอามา คิดว่าไฟดับหมดเมืองอุดรค่ะค่ะเพราะเห็นเขียนลงหม้องใดก็ดับ ลงความดีเด้ ลงคอดีขนาด เมื่อวานยายแม่จอดรถปุ๊บพอดีเลยมาเลยปิดฮอดเครื่อง บึ้มมาเลยมันมันดวงดีคักพายุคักปานนั้นแต่แม่นยังขับรถอยู่ถนน ไปบ่ได้เลย เพราะว่ามันพายุมันเป็นตาย้านแรงเมื่อวาน อืม รดน้ำมันก่อนน้ำมันนัวเลย ปรุงน้ำได้อร่อยเลยเรา มาปรุงใหม่พร้อมเลย ขออนุญาตเอาน้ำก่อนจ้า แบบซี่ อืม เมื่อวาน ไฟดับ ได้งมเฮ็ดแนวกิน ว่าสิยำเนี่ยว่าซั่นเลยบ่ได้ยำ ปกติไปฮอดมันสิเว็นๆอยู่นะ นี่ฝนตกฟ้ามันมืดเดี๋ยวบ่ฮอดบ่เห็นหุ่ง ไฟน่าสิติดประมาณเกือบสองทุ่ม ลงหลับ ตื่นขึ้นมาเห็นแจ้ง มาเบิ่งเวลาสองทุ่มหน่อยๆ ตัวนี้ก็บ่แน่เลยเนี่ย ไฟมันบึบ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 เมื่อคืนปานอยู่ในป่า เน็ตก็ใช้บ่ได้ เน็ตก็ใช้บ่ได้พายุก็ ไฟดับ แบตโทรศัพท์ก็หมด นานๆกินทีก็อร่อยนะ <coughs> ติดตกมาอีกเยอะนี่ ไอ้ตกแห้งเห็นไหมตอนนี้มันลิ่นอยู่แต่ว่ามันคือออกเอาเอา มันสีเอาเอา จะกินต่ออยู่ค่ะแต่มันยาวแล้ว คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายไหมด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามและผู้ติดตามใหม่ยายไหมก็จะแวะไปหาทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ